สวัสดีจ้า มื้อนี้พลังบวก แล้วแต่ สิพาไปเที่ยวจ้า ไป
มื้อนี้ก็ไปแก่งกระเบาจ้า มุกดาหารจ้า จังหวัดมุกดาหาร ไปอยู่กับธรรมชาติจ้า โอ้ย ให้ธรรมชาติบำบัดจ้า ความสุขเล็กๆน้อยๆของขน้อยนั่นล่ะจ้า ไข่ใหญ่ก็ได้จ้า อาหารการกินก็มีแต่แนวแซ่บๆจ้า อาหารกะอาอาม มีหลากหลายจ้า ให้เลือกได้จ้าเมนู ที่แน่ๆก็หมูหันซะแล้วจ้า แถวนั้นแซ่บจ้าแซ่บ มีแต่แนวแซ่บๆจ้า มาจ้า มากินนำกันจ้า ที่แน่ๆก็เบิดแล้วล่ะจ้า